เรื่องภัยแล้งเนี่ยเราต้องมองคือผมอยากจะพูดยาวนิดนึงนะครับเพื่อให้พี่น้องสื่อจะได้นำไปเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะ เรื่องภัยแล้งเนี่ยเป็นเรื่องที่มันต่อเนื่อง จากไม่ว่าจะเป็นลานิญาที่โลกเราร้อนขึ้นแล้วมีความแล้งเพิ่มขึ้นจนมาถึงปีนี้เราสังเกตว่า ต้นไม้ใบหญ้ามันจะแห้งมากเลยแล้วก็เกิดเรื่องปัญหาเรื่องจุดไฟไฟป่าหมอกควันเนี่ยมันตามมาเป็น step เพราะฉะนั้นเรื่องภัยแล้งเนี่ยผมก็ หน่วยงานคาดการณ์กันว่ามันจะเกิดปัญหาเพิ่มขึ้นในปีนี้ค่อนข้างมากจากปีที่แล้วทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีฝนตกมาก
อืม
นะครับแล้วก็เราได้สะสมน้ำพอสมควรเลยในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยไว้ได้มากพอสมควรพูดได้ว่าเลยว่า 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำปริมาณน้ำดิบที่เราเก็บได้ปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า 7-8 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเอาน้ำพวกนี้ไปช่วย ให้มันเกิดความชุ่มชื้นได้อย่างไร
อืม
นะครับเราต้องไล่มาตั้งแต่ว่าพี่น้องประชาชนสามารถช่วยตัวเองอะไรได้บ้าง เรื่องพวกนี้ต้องช่วยและต้องมีแผนทำแผนน้ำของบ้านเราของภาคเหนือเนี่ยเราจะเก็บน้ำไว้ได้อย่างไรสมมติว่า
อืม
มีพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะเก็บน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่ของตัวเองเราจะไปช่วยเขาในการขุดบ่อ ในการลอกคูคลองหรือว่าในเขาจะทำร่องน้ำในสวน ในนาเขาได้อย่างไรพี่น้องประชาชนก็ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้า เกิดว่ามีปัญหาความแห้งแล้งขนาดนี้แล้วมันจะมี แนวโน้มเพิ่มขึ้นเนี่ย พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยตัวเองได้อย่างไรบ้างราชการก็ต้องเข้าไปช่วยอันนี้แผนของตั้งแต่พี่น้องประชาชนที่เป็นบุคคลเนี่ยจนมาถึงแผนน้ำของชาติที่เป็นของท่านรัฐบาลของทางผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยมันจะมาประสานกันได้ยังไงตัวนั้นแหละคือตัวที่เรากำลังพูดถึงเรากำลังมีภาคีเครือข่ายหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พี่น้องที่เป็นอบทหรือว่าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นนายกอบตเป็นเทศบาลเมืองสองไล่ขึ้นมาก็คือพวกทรัพยากร น้ำ มาทหารมาฝ่ายปกครองนะครับมาพวกพี่น้องที่เป็นข้าราชการที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพอที่จะลงไปช่วยเขาได้เราจะสาน แหล่งน้ำหรือว่าแนวทางที่พี่น้องประชาชนต้องการจนมาถึงแผนน้ำของชาติได้อย่างไรเพื่อที่จะระงับภัยแล้ง
อืม
ในโอกาสต่อๆไปเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถ คุยกันแล้วเราสามารถออกแผนได้ตั้งแต่ ต้นทางก็คือความต้องการของพี่น้องประชาชนจนถึงปลายทางคือรัฐบาลที่จะต้องช่วยสนับสนุนเนี่ย ผมว่าเรามีโอกาสสูงมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตระหนักรู้ว่าประเทศเรามีปัญหาเรื่องพวกนี้เนี่ยสำคัญ นะครับผมพยายามกอรนภาค3กองทัพภาค3เนี่ยคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด17จังหวัดภาคเหนือพยายามที่จะสร้างโครงการตื่นฟื้นคืนชีวิตสัมพันธ์ก็คือนำความชุ่มชื้นกลับไปสู่ ธรรมชาติของเราให้ได้มากที่สุดปีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะกองทัพภาคที่3ร่วมกับเครือข่ายเราไปสร้างฝายชะลอน้ำเนี่ย 1,300 กว่าฝายตั้งแต่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมา แล้วเราก็สามารถที่จะนำน้ำ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ถึง 38,000 กว่าครอบครัว มีปริมาณน้ำเนี่ยถึง 15 ล้านลิตรที่เราเอาออกไปปีที่แล้ว ปีนี้ก็คาดว่าเราจะพยายามทำ